สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตสวนคุณตาพรนะครับ ซึ่งสวนนี้นะครับอันนี้คือย่างปีที่4แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ค่อยดูแลนะครับตอนนี้คือ ต้นไม้ก็จะแห้งแล้งเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับที่สวนเราเนี่ยเราจะปลูก ต้นกล้วยนะครับก็ประมาณตอนนี้เหลือประมาณ70กว่าสายพันธุ์นะครับน้องตายไปเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมี ฝรั่งน้อยหน่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในสภาพที่แล้งมากๆเลยนะครับต้นไม้เหล่านี้อยู่ยังไงกันนะครับผมเดี๋ยววิดีโอแรกนะผมจะแยกเป็น3วิดีโอนะครับวิดีโอแรกเดี๋ยวพาเดินชมสวนกล้วยก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูทีละโซนเลยนะครับสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆจะเห็นโซนนี้อันนี้คือจะเป็นโซนที่กล้วยใหญ่นะครับโซนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ30กว่าสายพันธุ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆดูนะครับแล้งสุดๆเลยนะครับ ดูความแห้งแล้งนะครับ แล้งสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็คือแต่ว่าน้องไม่ต้นน้องไม่ยังไม่ตายนะครับเดี๋ยว หน้าฝนมาปีหน้าเดี๋ยวน้องก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งน้องใหม่ตอนช่วงหน้าฝนนะครับตอนนี้ก็คือก็ยังมีบางเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเครือเล็กๆนะครับก็คืออันนี้เป็นกล้วยอะไรนะกล้วยน้ำว้าเตี้ยเห็นไหมครับก็ยังรอดอยู่นะครับ อันนี้ครับนี่อันนี้ไม่จำไม่ได้ว่ากล้วยไข่มาเลหรือเปล่านะครับเนี่ยยังรอดอยู่นะครับเพื่อนๆหน่อเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราหน้าปีหน้าฝนมาเดี๋ยวเรามาแต่งน้องให้มันสวยๆนะครับ อันนี้กล้วย หอม หอมอะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆจำไม่ได้แต่ว่าอร่อยอยู่นะครับอันนี้ผม เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างอร่อยเราเก็บไว้ถึง4ต้นเลยนะครับในกอเดียวเพื่อนดูนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับเป็นกล้วยเล็บมือนางหมดเลยนะครับเล็บมือนางเกือบ10กอเลยนะครับผมเพื่อนๆโน่นออกเครือเต็มเลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะหักคอเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เวลามาดูแลไม่ได้รดน้ำไม่ได้ค้ำนะครับสภาพน้องก็คือ ตามยถากรรมมากๆเลยนะครับผมก็แต่ว่าได้กินอยู่นะครับแต่ว่าแค่ลูกไม่สวยเฉยๆนะครับผม แล้วก็ อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าดำนะครับก็ยังรอดอยู่นะครับผมอันนี้ปลูกไว้กอนี้ได้3ปีกว่าๆแล้วนะครับเกือบ4ปีแล้วนะครับผมแต่ว่ากอน้องขึ้นโคนสูงมากเลยนะครับแต่โชคดีที่น้อง ยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวเราในหน้าฝนเราจะย้ายน้องไปอีกแปลงหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกแปลงหนึ่งในวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมปีหน้าเนี่ยเราจะย้ายต้นกล้วยทั้งหมดนะครับเราที่อยู่ตรงนี้นะครับไปที่อีกแปลงหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับ ต้นไม้อื่นๆมันโตหมดแล้วนะครับเพราะมันผ่านไป4ปีแล้วเราต้องเอากล้วยออกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูสภาพความแห้งแล้งนะครับมันแล้งจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นคือถ้าใครทำเกษตรนะครับหรือว่าทำสวนอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าระบบน้ำไม่ดีเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับต้องหาวิธีการจัดการระบบน้ำให้เรียบร้อยก่อนค่อยมาทำนะครับผมเพื่อนๆดูนะฮะ แล้งสุดๆเลยนะครับนี่ แต่ว่ามันก็มีบางสายกล้วยบางสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆมันทนแล้งได้นะครับเห็นไหมครับเครือใหญ่มากนะครับแต่บางสายพันธุ์ที่แบบต้องการน้ำโอ้โฮ ลูกเท่าจากแต่ก่อนนะครับลูกใหญ่มากนะครับทุกวันนี้ลูกเท่า ได้เท่านิ้วโป้งถือว่าเก่งเลยนะครับเพื่อนๆ <chuckles> แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมตามร่องของ ต้นฝรั่งกับต้นน้อยหน่านะครับก็จะมีต้นกล้วยสายพันธุ์ต่างๆที่เราปลูกไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับซึ่งเราปลูกไว้ก็โซนนี้ก็จะประมาณเกือบ40ถึง40กว่าสายพันธุ์เลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีตายไปบ้างนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังอยู่รอดนะครับ นี่อันนี้คือกล้วยหอมเห็นไหมครับอันนี้คือกล้วยหอมปทุมนะครับผมจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆเครือเพิ่ง อันนี้ รอดผมเพิ่งตัดเครือไปนะครับแล้วก็มีอีกเครือหนึ่งครับผมนี่ อันนี้ก็รอดแล้งได้ครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่อีกเครือหนึ่งนะครับอันนี้คืออีกกอหนึ่งนะครับซึ่งกอนี้เราก็เพิ่งตัดเครือไปเหมือนกันนะครับนี่ ส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นกล้วยหอมหมดเลยนะครับส่วนกล้วยอื่นๆเพื่อนๆเห็นไหมครับมันไม่สวยครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆเครือเล็กๆเดี๋ยวช่วงหน้าฝนเราจะมาขุดออกทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า อยากให้ต้นพุทรานะครับตรงโซนนี้นะครับออกลูกเยอะๆนะครับเพราะปีนี้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเน่าทิ้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดการใหม่ปีหน้านะครับ อยากเพื่อนๆชมอันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่ก็สมัยก่อนนะครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับผมถ่ายมุมนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่กล้วยเยอะที่สุดเลยนะครับตรงนี้น่าจะมีเกือบ20กว่าสายพันธุ์เลยนะครับเฉพาะร่องนี้นะครับ เฉพาะ ร่องนี้ร่องเดียวนะครับผมนี่ กำลังออกเครือสวยๆเห็นไหมครับเพื่อนๆ1เครือแต่ว่าสภาพต้นอย่าพูดถึงนะครับเพราะมันน้องแล้งมากๆนะครับยอดก็น่าจะ ผมไม่รู้ว่าเครือนี้จะได้กินหรือเปล่านะครับผมว่าน่า จะไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวก็คอหักกันนะครับดูจากสภาพนะฮะ อันนี้อีกเครือหนึ่งนะครับแต่กล้วยนี่เครือนี้เป็นกล้วยที่รสชาติอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่า ก็หวังว่าจะรอดนะครับจะได้กินนะครับแต่ว่าลูกน้องยังไม่แก่เลยนะครับเดี๋ยวหน้าฝนนะครับเราจะเอาออกที่มีอยู่4หน่อนี่นะครับเดี๋ยวจะไปปลูกให้หมดเลยนะครับเพราะว่ารสชาติผ่านนะครับตรงนี้อร่อยครับอร่อย แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ครับที่อร่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราหน้าฝนนี้เราจะเอาไปปลูกออกไปปลูกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับอ้าวเพื่อนๆดูเห็นไหมครับอ้าวมีสุกมีกล้วยสุกด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าบอกว่าสุกเลยครับบอกว่าหักคาเครือมากดีกว่าครับนี่ครับเพื่อนๆมีสุกแล้วนะครับเห็นไหม ซึ่งอันนี้ก็คือน่าจะเป็นกล้วยไข่มาเลนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมาตัดออกไปให้วัวกินนะครับ เพราะว่ามันน้องสุกน่าจะสุกยังไม่ดี ยังอ่อนอยู่นะครับแต่น้องหักก่อนนะครับเมื่อหักแล้วน้องก็สุกตามลำดับนะครับผม อันนี้กล้วย น่าจะเป็นApple Candy นะครับสวยๆเลยครับเพื่อนๆ2เครือเลยครับ แต่ว่าอันนี้ผมเป็นกล้วยเครือเดียวนะครับที่กอเดียวที่ผมมาเปิดน้ำใส่นะครับนานๆสัปดาห์ละครั้ง2ครั้งนะครับที่มาเปิดใส่กออื่นก็คือผมปล่อยเลยนะครับผม เราหาน้ำมารดได้แค่กอนี้กอเดียวนะครับเพราะว่าเราเลือกกอที่อร่อยสุดไว้กินนะครับเพราะปีนึงได้กินแค่ครั้งเดียวก็ รักษาน้องไว้หน่อยนะครับผม นี่ อันนี้ก็กล้วยอะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้แต่ว่ารสชาติอร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวหน้าฝนเหมือนกันนะครับ จะขยายออกนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยหอม กล้วยหอมอะไรไม่รู้ครับ เยอะเหลือเกินจำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ขยายออกนะครับ ถ้าอันไหนที่เป็นกล้วยหอมขยายออกเนี่ยคือจำชื่อไม่ได้เลยนะครับ ว้าว อันนี้กล้วยนะ King of Red สุกเลยครับผม สุกเหลืองเลย เห็นไหมครับ สุกเป็นสีส้มแล้วเรามาตัดออกนะครับ อันนี้คือ King of Red นะครับ หน่อก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เน่าทิ้งหมดเลยนะครับผม เพราะว่ามันแล้งเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวหน้าฝนเราจะไปขยายเผื่อไว้สักกอสองกอไม่ให้น้องตายทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขยายทิ้งไว้นิดนึง เดี๋ยวหน้าฝนเรามาจัดการกัน แล้วก็จะมีกล้วยยักษ์ที่เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วนะครับ โน่น ยังไม่แก่เลยนะครับ กล้วยอะไรไม่รู้ กล้วยขี้ช้างอะครับเพื่อนๆ ใหญ่เหลือเกิน โคตรใหญ่เลยนะครับ แล้วก็สูงมากเลยครับเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ไม่ต่ำกว่า 4-5 เมตรนะฮะเพื่อนๆ สูงมาก เดี๋ยวถ้าได้กินเดี๋ยวผมได้มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ารสชาติน้องเป็นยังไง อันนี้คือกล้วยคาเวนดิสครับเพื่อนเห็นไหมครับ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ คาเวนดิสยังอยู่ อันนี้ก็คือกล้วยหอมเตี้ยก็ยังอยู่อีกนะครับ เห็นไหมครับเพื่อน หาแล้งมันยังอยู่ ยังรอดครับ ยังรอดครับ อันนี้ก็คาเวนดิสเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ อันนี้คอหักไปแล้วนะครับ น่าจะไม่ได้กินแล้วครับ เพราะคอหักไปแล้ว นี่มาดูอีกนี่ครับ อันนี้คือกล้วยคาเวนดิสเช่นเดียวกันนะครับ เราขยายไว้เยอะเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมว่าน่าจะได้กินอยู่นะครับ เพราะว่าตอนอันนี้ผมค้ำไว้แล้วนะครับ แต่ว่าความเพื่อดูความแห้งแล้งนะครับ แล้งจนดินแบบ แล้งจริงๆครับ แบบว่าแล้งจริงๆ เพราะน้ำเราไม่เพียงพอนะครับ เราก็ งดนะครับ เราให้น้ำแค่โซนฝรั่งนิดหน่อยนะครับ 10 ฝรั่งประมาณ 30 กว่าต้นที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ไว้กินผลนะครับ ก็จะต้องปล่อยน้ำใส่ แต่ว่าที่อื่นก็คือเราปล่อยทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าน้ำไม่เพียงพอนะครับ นั่นคือกล้วยหอมเห็นไหมครับเพื่อน นี่ แล้วก็จะมีกล้วยหอม กล้วยหอมสมัยก่อนเราซื้อมากล้วยหอม เป็นกล้วยหอมมาแต่เป็นกล้วยหอมเขียวลูกใหญ่ๆใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับผม เพื่อนๆดูนะครับ ใหญ่ของแท้เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ อันนี้คือกล้วยหอมอีกประเภทหนึ่งนะครับ ต้นนี้คือสูงกว่ากล้วยหอมปทุมเยอะเลยครับผม แล้วก็ลูกก็ใหญ่กว่าเยอะมากนะครับ ปีที่แล้วเราได้กินเครือหนึ่งนะครับ แต่มันสุกเขียวนะฮะ ตอนซื้อมาเขาบอกว่าอะไรนะ กล้วยหอมฝรั่งเศสป่ะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ก็รสชาติก็โอเคอยู่ครับ ใช้ได้ เดี๋ยวเราหน้าฝนเราจะมาขยายออกนะครับ สักกอนึงนะครับ เอาไว้ไม่ให้น้องตายทิ้งนะครับ สาซื้อมาแพงต้องเก็บสายพันธุ์ไว้สักหน่อยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ ผมมองไปนะครับ นอกจากจะเห็นต้นกล้วยแล้วนะครับ เราเห็นมะละกอสุกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เทุกคนมาเก็บมะละกอสุกนะฮะ ดูนะครับเพื่อนๆมันน่าจะสุกแดดมากกว่านะครับเพราะว่ามันแล้งมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ดูนะครับดูความแห้งแล้งดูแล้งของดินนะครับ แล้งจนแบบ ผมว่าถ้าไม่มีต้นกล้วยนะครับต้นไม้เหล่านี้คือน่าต้นไม้พวกต้นฝรั่งต้นน้อยหน่าน่าจะตายหมดเลยนะครับแต่ว่าโชคดีที่มันมีร่มของต้นกล้วยอยู่นะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับขนาดอันนี้คือต้นฝรั่งนะครับเพื่อนยังเหี่ยวอะครับยังเหี่ยวตึกเลยครับผม ขนาดฝรั่งอยู่ใต้ต้นกล้วยยังเหี่ยวอะครับก็แสดงว่ามันแล้งจริงๆนะครับผม <chuckles> จะว่าไงแล้วและนี่คือความแล้งเห็นไหมครับนะครับเพื่อนอันนี้ต้นฝรั่งนะครับ ยังเหี่ยวแห้งขนาดนี้ครับนี่เพื่อนๆดูเหี่ยวจริงๆนี่คือ สภาพสวนนะครับในเดือนมกราคมนะครับถ้าสวนนี้นะครับถ้ามันผ่านเดือนมกรากุมภามีนาไปได้ครับก็ถือมันก็จะฟื้นกลับมาเหมือนทุกปีนะครับเพราะว่าเดือนปกติแล้วนะครับเดือน ธันวามกรากุมภามีนา4เดือนนี้นะครับเราจะไม่ค่อยรดน้ำนะครับเขาจะปล่อยอันนั้นคือ ถ้ามันผ่าน4เดือนนี้ไปได้ครับก็คือรอดนะครับผมอันนี้คือโซนของต้นกล้วยนะครับผมเดี๋ยว อีกประมาณผ่านอีก4เดือนข้างอีกประมาณ3เดือนข้างหน้านะครับถ้าน้องรอดนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสวนกล้วยนะครับ ทั้ง70สายพันธุ์ที่เหลืออยู่นะครับว่า จะรอดไหมหรือว่าจะกลับสู่ที่เดิมกับ <chuckles> เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมในส่วนของฝรั่งนะครับซึ่งฝรั่งเนี่ยรอดค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปชมนะครับ